สวัสดีค่ะและนี่คืออิ่มออนไลน์ อุ้ยเขินอ่ะเขินที่จัดรายการนี้มากเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าไม่ได้อัดมานานมากบอกเลยนะคะว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมัวแต่ไปทำหาทำไงวันนี้กลับมานะคะมากินข้าวแบบเพลินๆสนุกหาเพื่อนกินข้าวกันนะคะทุกคนวันนี้ค่ะเอแคลร์นะคะอยู่กับ The Pizza Company วันนี้นะคะเอแคลร์อยู่กับกล่องนี้ค่ะนี่ Surprise Box ค่ะ with the Pizza Company ทุกคนนี้เลยอ่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เมนูเซอร์ไพรส์ของเขานะคะคือเมนูไหนค่ะทุกคนเอาล่ะทุกคนมาแกะกันดีกว่าค่ะนี่ พร้อมนะคะขอกรรไกรหน่อยค่ะนี่เลย อุ๊ยตื่นเต้นอ่ะ หัวใจจะวายอุ้ยอะไรวะเนี่ย นั่นไงทุกคนมันคือพิซซ่าเขาบอกว่ามันคือพิซซ่าขอบใหม่เก๋ๆค่ะทุกคนนี่โอ้ยหัวใจจะวาย ตั้งสติก่อน มาอุ้ยร้อนๆเลยเนี่ย อุ้ยเขาทำได้ไงวะเสิร์ฟแบบร้อนๆเลยทุกคนเอางี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะไปเคลียร์ของทุกอย่างก่อนมาดูว่าพิซซ่าวันนี้จะน่ากินขนาดไหนค่ะทุกคนนี่คือของในกล่องเซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่นี้ค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยน่ากินมากค่ะทุกคนหน้าแรกนะคะคือหน้า Hawaiian ขอบ เอ็กซ์ตรีมแฮมชีสค่ะอันที่2นะคะน่ากินมากอันนี้นะคือหน้า Super Deluxe ขอบ เอ็กซ์ตรีมแฮมชีสค่ะและสุดท้ายนะคะ Seafood Deluxe ขอบ เอ็กซ์ตรีมแฮมชีสค่ะทุกคนค่ะอันนี้นะคะเป็นขอบออกใหม่ค่ะทุกคนค่ะเป็นขอบที่ต้องมานะปาร์ตี้นี้ต้องมาแน่นอนค่ะงั้นวันนี้นะคะเราก็มากินข้าวไปพร้อมกันนะคะทุกคนค่ะด้วยพิซซ่าในวันนี้ค่ะทุกคนโอ้โหขอเปิดนี่ก่อนเลยนะ ดูนะทุกคนค่ะแค่ขอบนะคะ ชีสเนี่ย ตุ้มๆเยิ้มๆเลยค่ะทุกคนดูสิ อุ้ยน่ากินมาก อร่อยมากกินอย่างนี้ได้เลยไหมครับใส่ซอส
เปิดมาเลยไหมอืม
นี่ทุกคนมาดูนะโอ้โหดูชีสดินี่ ดูดิ โอ้โหนี่ ใส่ชีสต้องชอบค่ะทุกคนบอกเลยทุกคนดูขอบมันนะ อันโอ้โห ดูความเป็นชีสทะลักดิมาเลยอ่ะ ใครเป็นสาวกชีสนะแค่ได้กินขอบก็คือจบ พูดเลยอร่อยมาก ขอบแฮมชีสนะชีสระเบิดนัวลิ้นมากค่ะทุกคน ดูดิ รสนี้ค่ะเพิ่มซอสเข้าไป ท่วมๆแบบนี้ ออริกาโน่รสตอนเด็กๆเชื่อปะความฝันของการไปกินพิซซ่าตอนเด็กๆนะสมัยก่อนแบบบ้านเรามันจะมีพิซซ่าตามห้างตอนเด็กคืออยากกินพิซซ่ามากเพราะความฝันคือนะอยากกินผงออริกาโน่รู้สึกว่ามันคือผงผู้ใหญ่เด็กอย่างเราอยากกินมันจะเป็น feel นี้มันจะมี หอมมาก ปกติพิซซ่ามันจะมีแป้งหนาแป้งบางแป้งกรอบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้อยู่กึ่งกลางเป็นแบบบางๆคือไม่ถึงขั้นเป็นแบบบางกรอบนะแต่เป็นบางค่ะแล้วก็ไม่ได้หนามากตอนนั้นเนี่ยใครที่ชอบ texture ระหว่างกึ่งกลางระหว่างกรอบไปเลยกับหนาไปเลยอันนี้กึ่งกลางอร่อยมากส่วนตัวชอบแบบนี้นี่ใครเห็นคลิปนี้ก็ต้องกี่โมงเม้นบอกหน่อยสิกินอะไรกันอยู่เนี่ย หน้าเนี่ยเป็นหน้าที่เด็กชอบนะถ้านึกอะไรไม่ออกจะกิน Hawaiian เป็นหลักเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นหน้าที่ง่ายมันมีแฮมมันมีสับปะรดอย่างเงี้ยมันตัดกันแบบอร่อยดีแล้วอยู่กึ่งกลางดีนะคะหน้าต่อไปนะคะอันนี้คือ super deluxe ค่ะ อันเนี้ยชอบเพราะว่ามันมีพริกหยวกเข้ามาด้วย หอมมาก รส หอมชีสมากทุกคนแฮมกับชีสเนี่ยมันคือ combination ที่คนอ้วนชอบคือมันเกิดมาคู่กันตรงขอบชีสของเขาเนี่ยถ้าทุกคนดูเนี่ยมันคือการเอาแฮมวางข้างล่าง เอาชีสวางตรงกลางเอาแฮมโปะโอ้โห อร่อยอะดิ นี่ อันนี้ค่ะน่ากินมากยืดๆเลยซีฟู้ด deluxe ค่ะนี่
ยืดมาก
คือตอนแรกไม่เห็นว่ามีซอสไงก็เลยพูดว่าไม่กินกินอย่างนี้ได้เลยไม่ชอบใส่ซอสนี่ค่ะออริกาโน่ค่ะ อุ้ยอันนี้น่ากินมาก ดูดิ ว้าย หน้าซีฟู้ด deluxe เนี่ยเป็นหน้าที่เหมาะกับอะไรรู้ปะวันเกิดจะร้องไห้อ่ะ ทำไมอยู่ก็ร้องไห้อ่ะ
ทำไมถึงนึกถึงวันเกิด
ตอนอะไรต่างปะเอแคมีพ่อทุกคนมีพ่อค่ะฉันเป็นคนรักพ่อมากตอนเด็กๆเนี่ยเอแคร์จะถือว่ารวยสุดในซอยนะสมัยนั้นนะบ้านใครทำงานชิปปิ้งเนี่ยถือว่ารวยมากบ้านใครเนี่ยทำงานชิปปิ้งในการท่าเรือแล้วก็จะเป็นบ้านเดียวที่แบบว่าลูกๆได้มีโอกาสได้จัดวันเกิดทุกปีจะมีเค้กก้อนใหญ่งานเลี้ยงแบบเวอร์คนเดียวในซอยอยู่บ้านเดียวตลอดทุกปีในช่วงวัยเด็กสมัยนั้นอะใครที่กินพิซซ่าเนี่ยคือแบบ รวยจริงแถวบ้านนะแถวสลัมคลองเตยอะในช่วงเทศกาลวันเกิดเนี่ยพ่อจะสั่งพิซซ่ามา แล้วมันเป็นหน้าเนี่ยคือเราโตมาเราเพิ่งรู้ว่าพิซซ่ามันมีหลายหน้าแต่หน้าที่พ่อฉันสั่งอ่ะกลิ่นมันจะเป็นแบบนี้เว้ยมันจะเป็นกลิ่นซีฟู้ดมันจะมีปลาหมึกมีกุ้งมีปูอัดมีหอยแมงภู่อีกแล้วมันคือของที่เด็กอ่ะชอบมนุษย์เราเนี่ยจะมีเซนส์ความจำรูปรสกลิ่นเสียงสำหรับใครเนี่ยกลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่มันสำคัญกับเอแคลร์มากนะเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคือกลิ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราหวนถึงวันวานมันทำให้เรานึกภาพอดีตเก่าๆได้เลยอะแล้วนอกจากกลิ่นนะเพลงทุกวันเนี่ยถ้าแคลร์ฟังเพลงบอแมนมาวัดแล้วก็บอได้ใจนะฉันคิดถึงตอนปีหนึ่งเพราะเพลงนี้ดังมากกินอีกคำหนึ่ง ดูชีสดิ ขอโทษนะที่ให้ดูอย่างนี้ชีสเขาจัดเต็มจริงว่ะ ใครบอกว่าตามหาพิซซ่าหน้ายืดยืดยังดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยฟังเพลงไหนแล้วมันนึกภาพวันวานเก่าๆมาได้อะลองเมนมาคุยกันหน่อยได้ปะอยากรู้ว่าเพลงไหนทำให้แกนึกถึงอะไรส่วนตัวนะเท่าที่ชิมมานะคือหน้าไหนก็เหมาะกับขอบนี้หมดเลย อร่อยมาก นี่ เมื่อวานไปงานวันเกิดน้ำเพชรมาน้ำเพชรดาราสาวของพวกเราคือน้ำเพชรเนี่ยเขาก็มางานปาร์ตี้ของฮิวหวีทุกงานตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่วันที่เราได้รู้จักกันเริ่มสนิทกันแล้วก็เริ่มรู้ว่าคนเรามาจัดปาร์ตี้ได้นะตลกตลกก็ทำเป็นคลิปลง YouTube ว่าจัดงานวันเกิดมันก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ใครแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนเผื่อใครอยากจัดงานปาร์ตี้นะหนึ่งเลยพื้นที่ต้องรองรับแขกสองเลยเวลาเชิญแขกเนี่ยต้องเชิญเผื่อจำนวนมากถ้าสมมติว่าจัดงานห้องห้องหนึ่งแล้วมันจุคนได้ประมาณแค่20 คน คนที่เราต้องเชิญจำนวนคนเนี่ยคือ80 ถ้าชวนกระเทยมันจะมีอย่างนี้ step มันจะเป็นเยอะเป็นเม็ดอยู่แล้ว คือเชิญไป80 ก็จะมา20 ตามถ้าจำนวนห้องพอดี แต่น้ำเพชรเขาจะเป็นสไตล์ว่าเชิญแต่คนที่รัก สมมติว่าจุได้20 คน น้ำเพชรเชิญ22 22 22 แล้วเชิญวันนี้มาลืนจัดงานปาร์ตี้วันจันทร์ ฮะคืองานประเภทไหนจัดงานปาร์ตี้วันจันทร์ไม่มีปาร์ตี้เขาต้องจัดศุกร์เสาร์อาเพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยมาแต่คนที่รักค่ะมันเป็นร้านคาราโอเกะมีห้องโถงมีเวทีมีโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่เลยมันจะเป็นโซฟาเป็นรูปวงกลมอย่างนี้โซฟาก็จะมีโต๊ะอาหารกินประมาณ 6-7 วงได้คนนั่งกัน1วงโซฟาประกอบด้วยฮิวหวีพนักงานหิ้วหวีเราอีแพทมึงชวนใครไปอีกเนี่ยก็แม่บอกให้ชวนแต่คนที่รักบอกพักคือถ้ามึงเป็นปาร์ตี้เนี่ยคือมึงต้องเชิญเกินไปเลยคือเกินเรื่องเกินราวห้องจุได้20มึงต้องเชิญ80เพราะเดี๋ยวกระเทยมันก็จะมาเหลือ20อยู่แล้วอันนี้ห้องมึงจุได้20มึงเชิญ22แขกมา4
ไม่แล้วความฮาคืออะไรปะไม่ว่าคนจะเยอะแค่ไหนอ่ะก็จะนั่งอยู่แค่ตรงนั้น คือไม่ยอมแยก
กระเทยเนี่ยถ้าจัดงานที่มันมีกับข้าวเนี่ยกระเทยจะไม่ลุกจากโต๊ะกันอยู่แล้วกระเทยก็จะนั่งเพื่อกินข้าวกินปลาคือจะไม่ลุกออกจากโต๊ะแล้วงานนี้เพชรศึกเป็นงานกินมาราธอนเนี่ยกินแบบ โทษนะกับข้าวคือยำแซลมอนข้อไก่ทอดข้าวผัดปลาหมึกผัดไข่เค็มต้มยำต้มโป๊ะแตกแกงส้มชะอมทอดแกงส้มไข่ปลาริวเซียวปีกไก่ทอดกะเพราไข่เยี่ยวม้า ยำวุ้นเส้น กุ้งดองแซลมอนดองอ่ะนี่ถ้ามีเดอะพิซซ่าคอมพานีนะขอบเอ็กซ์ตรีมแฮมชีสไปวางนะกูบอกเลยต่อให้เปิดเพลงคาถานารูโตะกระเทยก็ไม่ลุกขึ้นเต้นค่ะ กระเทยไม่ลุกอยู่แล้วตัวน้ำเพชรเจ้าของงานเดินมาบอกกับทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นคะทำไมอ่อมจังเลยพี่ๆยืนขึ้นเต้นหน่อยได้ไหมคะมันต้องขอร้องอย่างนี้กระเทยก็กำลังกิน ฮะ อร่อยกินอะไรลูกเต้นอะไรพี่บิ๊กน้ำบอกให้เราไปเต้นงั้นแป๊บนึงกินนี้หมดก่อนเป็นอย่างนี้การจัดงานปาร์ตี้เนี่ยคนจะมองว่าจัดง่ายจะบอกเลยนะว่าไม่ง่ายค่ะแต่สุดท้ายพอกระเทยลงตัวกันกระเทยก็คือเลิกงานเลิกเที่ยงคืนกว่ากระเทยจะลงตัว 5:45 คือลงตัว15 นาทีแล้วร้านปิดเลย กระเทยขึ้นร้องเพลงกระเทย enjoy ดังนั้นปาร์ตี้ถ้าจะจัดนะให้คิดเลยว่าจะเอาปาร์ตี้กินข้าวหรือปาร์ตี้สำเร็จเทเมาเลือกเอาสักทางมันจะไม่มีการ merge รวมกันไม่มีทางค่ะบอกเลยแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็ happy birthday น้องน้ำเพชรด้วยนะคะขอให้หนูมีความสุขมากๆเผื่อหนูแวะมาดูคลิปนี้ของพี่นะลูกนะถึงแม้ปกติหนูจะไม่ค่อยดูคลิปพี่ก็ตามก็แล้วแต่เด็กเหี้ย <laughs> อ๋อร้อน ตอนนี้มือพองแล้วกินร้อนช้อนกลางล้างมือเกิน สับปะรดแฮมชีส เนี่ยดูดิความบางมันกำลังดีมากเลยเห็นปะความบางขนาดนี้อร่อยมากอ่ะเด็กๆวางกล้องมาปาร์ตี้กินกันไหมจอยๆกับพี่ได้นะมาเลยลูกมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ว้า
นี่ทีมงานคุณภาพของเรานะคะเยอะมากคนที่เล็กๆตรงนี้
อืม
นี่หนูอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
กินจบปุ๊บ
<laughs> ลูกชาย
ครับแม่
อร่อยไหมครับผม
อร่อยมาก
ชอบหน้าไหนกันมั่ง
ชอบซีฟู้ด
นี่ซีฟู้ดคือหน้าที่ใครชอบเหมือนกันนะฮะนี่
กุ้งอันนี้มากเลยอ่ะเนี่ย
กุ้งเด้งๆปะ
เด้งๆเลยอุ้ยร้อนๆเลยร้อนๆเลย
นี่จะบอกว่าถ้าเป็นกุ้งของเดอะพิซซ่าคอมพานีก็จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้เลย
อร่อยมาก
นี่อุ้ยอันนี้ใส่ซอสเยอะมาก
ปาดเลย
ปาดเลยปาดซอสเลย ท่วมๆค่ะ
ดูฝั่งนู้นยืดแล้วยืด
โอ้โห โอ้โห ท่วมมากฟ้า
คือชีสระเบิดอ่ะ
ชีสระเบิดของจริงสมชื่อเลยโอ้ยใครเป็นสายชีสนะต้องชอบอ่ะทุกคน
แล้วคือไม่กินหน้าแล้วอ่ะกินเดียวแล้ว
ดูสิ ชีสคือยืดมากอ่ะ
หอมชีสมาก
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ปังมาก
รู้ไหมเนี่ยว่าแบบมีประมาณ1,000 กว่าคนแล้วที่แบบ
อยากมาฝึกงานกับจือปากเหรอ ทำไมวะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
สนุก
หรอเอากล้องมาน้องฟ้านี่ฝึกมานานสุดฝึกงานกับจือปากได้เลยบ้างลูกช่วงนี้
ได้แต่ของกิน อ่ะทุกคนฟังนะปกติคนเราเวลาทำงานอ่ะเข้ามาปุ๊บอ่ะทักทายเจ้านายพี่เอแคร์ขึ้นไปออฟฟิศใช่ปะ บ้านนี้ไม่จ้ะ
ทำไม
เข้ามาต๊อกต๊อกแม่หวัดดีค่ะวันนี้มีอะไรให้กินไหมคะ
เปิดตู้เย็นก่อนเลยอ่ะ
คือแบบเปิดตู้เย็นเปิดครัวกินเสร็จค่อยขึ้นไปทักทายพี่เอแคร์หวัดดีค่ะ คือมันจะมีบ้านไหนเป็นแบบเนี้ย
อ่ะหนูละลูก
อ่ะ
ได้หลายอย่างเลยค่ะได้สนุกได้กินได้ของใช้กลับบ้านหลายอย่างมาก
จริง
<laughs> บางวันหอบถุงกลับไปเข้าไปบ้านคนงงแล้วว่าไปซื้อของอะไรมาเปล่าค่ะได้จากคุณแม่
คุณแม่หน้าเหมือน
พอ
อ่ะหนูละได้อะไรบ้างลูก
ได้กินพิซซ่า
โดยเฉพาะพิซซ่าของ
พิซซ่าขอบอะไร
คอมพานี
ขอบ
ขอบเอ็กซ์ตรีมแฮมเอ็กซ์ตรีมแฮมชีส
ได้อะไรบ้างฝึกงานระยะนึงเนี่ย
เดี๋ยวถ้าพูดไม่ดีกูเซ็นไม่ผ่านนะ
ใช้หน้าที่อ้างละ ให้ตำแหน่งอ้างละคือได้หลายอย่างได้เพื่อนเป็นเก้ง เป็นครูอย่างเงี้ย ก็ได้หลายอย่างค่ะเหมือนเข้ากองประกวดนางงาม
ไม่เราเวลาเขาเรียกอะไรวิชาที่หนูจะมาเอาไปเนี่ยวิชา production หนูได้ไหมลูกจากพี่ซึ่งพี่ก็ไม่ใช่คนเรียนนิเทศมาไง
ได้
ได้อะไรบ้างอ่ะพูดสิ
คือไม่ออกอ่ะน้อยอ่ะ
อันนี้เรียกว่าไม่ได้
<laughs> ก็ได้
ได้อะไรคะ
คือคนอื่นพูดหมดแล้วบอกไปเลยก็ได้เพื่อนเป็นผู้ชายผมยาวบ้าง
สีอะไรสีอะไร
แดงๆส้มๆหน่อย เหมือนมิสเตอร์ซูปรา แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่อง production เรื่องอะไรจัดฟงจัดไฟ
ที่ว่าคืออะไรรู้ปะพัดลม กล้องไฟอันเดียว
จอนิดหน่อย
ตอนนี้ได้เรียนรู้แล้วเหรอ
เรียนรู้แล้วคืออุปกรณ์หลักๆที่ได้เรียนรู้คือแอร์ค่ะ มาถึงกดเลย16
ถ้ามากกว่า16อ่ะ
ผิดระบบจริงๆหนูตอนหนูเข้าวันแรกนะพี่แม็กบอกหนูมีกฎ2ข้อ1ถ้าเข้ามาแล้วเจอกับข้าวกิน
2
เปิดแอร์ให้ได้16เท่านั้น
จริงปะเนี่ย
จริง
เป็นนักศึกษาสุดท้ายแล้วที่มาฝึกที่จือปากต่อไปจะไม่รับแล้ว
ถามว่าไงคะคุณแม่
ตายแล้วมีข่าวมาใหม่ค่ะ HR ไม่รับพนักงานฝึกงานแล้ว
แรงมาก
รุ่นสุดท้าย
ตอนนี้ก็เพิ่งรู้ว่าไม่รับแล้วเหมือนกัน
เจนสุดท้ายเวอร์
น้อยปะ
อะแกได้อะไรแกได้อะไร
หนูแล้วหนักสุดเลยจะทำหลายอย่างเลยเนี่ยวันนี้
คือเอาจริงๆป่ะอันเนี้ยเชื่อฟังพี่แม็กมากคือเปิดบ้านมาวันเนี้ยหั่นหมูกรอบก่อนเลยในตู้เย็น <laughs> แม่มีข้าวไหมแม่ไม่ตอบเปิดตู้เย็นเลยจบหมูกรอบทำมาเลยร้อนจังเลยอ่ะอะไรเปิดพัดลมอะไรอ่ะชักปลั๊กพัดลมออกเปิดแอร์ <laughs> เหมือนเป็นบ้านตัวเอง
อันนี้เด็กใหม่ยื่นหน้าไปลูก
ได้หลายอย่างเลยค่ะได้ประสบการณ์ค่ะแล้วได้เพื่อนใหม่ค่ะแล้วก็ได้ dialogue เนี่ยพี่เกดเดินมาเลยเนี่ยเขาทำหน้าอย่างนี้เลย เนี่ยทุกวัน
ไม่อยู่ชอบเล่นละคร
ใช่ เวลาพี่เอแคร์หลับนะเปิดเลยคาราโอเกะสักแมตช์หนึ่งไม่รักไม่ต้องนิวจิ๋วทุกวัน
แล้วพี่เอแคร์ฝัน
เรา Let It Go Frozen
มีวันหนึ่งเว้ยทำงานเหนื่อยใช่ปะอุ้ยอยากกินอีกอ่ะกินอีกได้ไหมคุณผู้ชมกินไปคุยไปนะมันอร่อยอ่ะเรื่องราวคือฉันก็นอนหลับเพราะฉันเหนื่อยมากถ่ายงานเช้าเสร็จช่วงบ่ายว่างก็เลยหลับยาวแล้วในฝันก็ฝันว่าเด็กฝึกงานนี่แหละมานั่งแล้วก็ ร้องเอลซ่า
Let It Go เบาๆ
100 รอบในความฝันคือ100 รอบ แล้วในฝันนะฉันตื่นมาวีนคือมึงไม่ไปเพลงอื่นก็แล้วมั้งร้องเป็นเพลงเดียวมั้งเวอร์ชันไทยเวอร์ชันอังกฤษหิมะสีขาวเป็นประกายในราตรีแหละยืนเกาหัวแล้วร้องกันกี่รอบตื่นนอนมาถามมึงร้องว่ามึงร้องกันปะสรุปเด็กร้องคือมึงร้องแล้วจะกูเอาไปหล่อนไปฝันนะมันจะมี2เพลงจริงนะ
ร้องรู้ปะ
Let It Go กับดิวจิ๋วจริงๆกันอยู่แค่นั้น
ไม่ แล้วคือที่ร้องอ่ะไม่ได้ร้องภาษาเดียวจริงๆ
ร้องหลายภาษา
ร้องสองภาษาสามภาษาด้วยวันนั้นมีญี่ปุ่นไทย
มีญี่ปุ่นด้วยหรอ
อยู่ในรอบเดียวนะ
อังกฤษ ใช่ คืองงมากเราไปเข้าไปในฝันหมดเลยเหรอ
เป็นเด็กมีความสามารถอ่ะ
อืม
มันอยู่บ้าน AF ป่ะที่เนี่ย
เราแยกกันเทยอ่ะชอบติดลมเวลาร้องเกะมันมีครั้งนึงที่ MRT มันต้องปิดเที่ยงคืนใช่ปะ
เออ
เราดูเวลากันอยู่นั่นแต่ก็ร้องก็กลับเป็นคนที่บ้านไกลที่สุดก็เลยกะเวลาให้มันวิ่งแต่ให้วิ่งแค่1 นาที
1 นาที
ไม่สนคนอื่น
แมตช์สุดท้ายวีซ่า
แล้วทันปะ
ทัน
จริงเหรอ
แต่หอบอย่างนี้เลย
อ๋อปกติมันไม่กลับบ้านดึกอ๋อแต่ว่าพี่ว่าสิ่งหนึ่งที่เด็กฝึกงานที่มาฝึกกับ Juepak ต้องเรียนรู้คือการทำงานไม่เป็นเวลาบางวันทำงานเช้ามากแต่จบดึก
ล่าสุดเลยปะ
อืม
ไป6 โมงเสร็จงานตี 1ค่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
มีนางงามตอน6 โมงใช่ปะ
ใช่
แล้วก็กลับมานอนแล้วก็ไลฟ์สดต่อไลฟ์มาดามฟิน1ไลฟ์อีลิทแขก1ถ่ายพี่น้ำเพชรอาไทย1
โอ
ไม่ใช่ตี
้
1ด้วยจำได้แล้ว
ตี 2:30
ตี 2
แล้วติดเล่นติดอะไรอ่ะกว่าจะอ่านบทอ่ะ
ใครที่ มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ production อ่ะคนแสดงเขาก็ขำเป็น
มันจะมีเซตนี้เซตแรกงานคือไปล้างห้องน้ำโรงเรียนแล้วแต่ละคนมากันไกลมากแล้วล้างห้องน้ำอ่ะ10 นาที
กับ
ปะกลับแยกย้ายเด็ก
กับ หน่อยมาก
ๆช่วงนั้นคือช่วงที่เรารับเด็กฝึกงานแรกๆเว้ยคือเรื่อง
มันจะเป็น feel นั้น
รุ่นแรกเป็นรุ่นแรกเลย
ราวเป็นอย่างนี้ พี่อ่ะรับเด็กฝึกงานแรกๆแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะต้อง manage เวลาไงเพราะว่าปกติพี่เป็นคนทำงานเองแล้วพอมันมีเด็กฝึกงานอะทำตัวไม่ถูกว่าคือพี่ต้องเรียกหนูมากันเมื่อไหร่ใช้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือวันนั้นน่ะจริงๆถ้าสมมติว่าเราล้างห้องน้ำเสร็จอะพี่ก็เอาหนูมาที่บ้านก็ได้นะจะได้แบบมาหาทำงานกันต่อได้ยังไงอะไรแบบคือเราไม่รู้ระบบไงก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม
แต่เช้า
Juepak ถึงไม่ค่อยรับเด็กฝึกงานพอรับทั้งทีก็คืออยากตั้งใจรับอย่างเช่นอย่างเซตหนูกี่คนนะลูก
สี่ประมาณ 4-5 คน
ของหนูประมาณ 4-5 คนแล้วต่อมาเซตนี้อีกกี่คนแล้วเนี่ยรอบเนี้ย
ห้า
5 คนแล้วมันก็เป็น5 คนแบบซ้อนกันมาอันนี้เป็นรอบที่เราตั้งใจเพราะเราอยากให้เด็กทุกคนที่มาฝึกได้อะไรจากเราจริงๆไม่รู้ได้กันหรือเปล่าแต่ตั้งใจว่าได้แหละมั้ง
ได้
อย่างนั้นก็หลักขึ้น
ได้ ได้หมูกรอบ
แต่ก็มั่นใจนะว่าหนูจะต้องได้อะไรกันบ้าง
ได
ผมไม่เคยพูดอะไรอ้ย่างนี้เลยเนาะกระทั่งเด็กที่จบไปก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยอ่ะอย่างน้อยอ่ะอยากให้หนูมีทักษะการพูดในการทำงานจริงเข้าใจความหมายปะบางทีการสื่อสารการติดต่อลูกค้าการคิดสคริปต์หรือก็ตามเนี่ยในโลกที่เราเคยเรียนมาในมหาลัยกับการทำงานจริงๆมันคือคนละอย่างกันอันนี้อยากให้พวกหนูได้ไป
วายดูเป็นคุณแม่มากดูเป็นคุณบอสอะพ่อ
และอันนี้ อันที่พี่อยากให้หนูได้อีกนะคือการได้กินพิซซ่าอร่อยๆนะคะจากเดอะคอมพานี แล้วนี่นะคะทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทานพิซซ่าขอบชีสแบบท่วมๆ The Pizza Company นะคะเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนถึง 15 พฤศจิกายนพิซซ่าหมวดคลาสสิกนะคะขอบ Extreme Ham Cheese เนี่ยราคาพิเศษค่ะเพียง399 บาทเท่านั้นค่ะนี่แล้วที่เลิศไปกว่านั้นพิซซ่าขอบ Extreme Ham Cheese เนี่ยสามารถสั่งกับหน้าอะไรก็ได้เลยแต่พิซซ่าถาดเล็กนะคะหรือว่าพิซซ่าแป้งนิวยอร์กบางนุ่มเนี่ยไม่ร่วมรายการก็ไม่เป็นไรก็เอานี้แหละกินอร่อยดีทุกคนสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถใช้ได้กับบริการที่เราไปนั่งทานที่ร้านหรือว่าซื้อกลับบ้านหรือบริการจัดส่งถึงบ้านสามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้หมดเลยค่ะผ่านช่องทางการขายของ The Pizza Company ค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.1112.com ค่ะหรือที่แอปพลิเคชันง่ายสุดเลย The Pizza Company 1112 ค่ะเอาแบบ manual แบบง่ายสุดเลยมาตั้งแต่วัยเด็กเลยมาเลยไหมโทรค่ะ1112โทรได้เลยแต่ว่าพวกราคารายการอาหารต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันแล้วแต่สาขานะแล้วก็ช่องทางการขายบางทีสั่งผ่านแอปก็จะมีการบวก GP บวกอะไรพวกนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยสะดวกช่องทางไหนก็ไปสั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยค่ะวันนี้นะอร่อยกันไหมคะเด็กๆตอบพร้อมกันค่ะ วันนี้อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะขอตัวขออนุญาตนะคะไปทานต่อให้หมดนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีงานถ่ายกันต่อถึง 2:30 อีกแล้วค่ะ ทำไมหน้าตาผิดหวังอะ
หน่อย คือหลอกมานี่นา
กูจะฟ้องอาจารย์พวกมึงแน่ขี้เกียจแต่ถ้าอาจารย์มานิเทศที่บ้านใช่ไหมกูจะบอกเด็กขี้เกียจอีหัวแดงขี้เกียจอีหัวทองขี้เกียจจะบอกให้หมดเลย
หัวดำหัวงอกกูบอกหมดเลย
เทปนี้นะคะอิ่มออนไลน์ค่ะกับ The Pizza Company ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะถ้าใครเป็นผู้เข้าชมใหม่นะคะอย่าลืมกด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกินข้าวกันไปแบบเพลินๆค่ะทุกคนค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เอาหนูมาจะกินต่อให้หมดลูกช่วยๆกันมึงรู้มาก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ไม่
แต่ว่าคิดไปแล้ว
ตกใจ
แต่คิดไปแล้วว่าน่าจะต้องอย่างนี้ เพราะเขาบอกว่ารู้ป่ะเปิดได้แค่ครั้ง
ครั้งเดียว
ใช่
อุ้ย
ก่อน